สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันเช่นเคยนะครับก็สำหรับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงงานใหญ่ๆที่เป็นกิจกรรมอีเวนต์ หลักๆอีเวนต์ระดับบิ๊กๆของ อ่า forty-eight Group Thailand กันไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง อีเวนต์อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันมันก็มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ความพิเศษเลยก็คืออีเวนต์นี้สี่รายการที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมัน อ่าไม่ใช่แค่แฟนคลับไปนั่งดูเฉยๆแต่มันมีเรื่องของความผูกพันการที่ได้เจอแฟนเอ่อ member โดยตรงด้วยนะครับก็ อ่าเลือกมาได้สี่อีเวนต์ที่ผมรู้สึกว่า เป็นอีเวนท์ที่ทำให้เราเข้าถึงได้เจอน้องๆกันได้อย่าง เต็มรูปแบบนะครับกันใกล้ชิดด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันอีเวนต์แรกนะครับอีเวนต์แรกเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ตอน วงเดบิวต์ใหม่ๆเลยนะครับก็ อ่า คือวงเดบิวต์เสร็จวันต่อมาก็เกิดอีเวนต์นี้ขึ้นเลยนะครับเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นเลยก็คือ ตู้ปลานะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เขาคิดได้ยังไงนะคืออยู่ๆมาวันหนึ่งอ่ะเดบิวต์เสร็จก็มีตู้กระจกมาตั้งอยู่กลางห้างตอนนั้นเป็น เอ็มควอเทีย แล้วก็ member ก็จะ เข้ามาทำกิจกรรมในตู้ปลาหลายแหล่นะครับไม่ว่าการพูดคุยกันทำ กิจกรรมนู่นนี่นั่นกันหลายอย่างอ่ะมากมายแต่มาพูดคุยมาสนทนากันมีเรื่องของ เอ่องานต่างๆเช่นลอยกระทงก็มานั่งทำกระทงกันสงกรานต์ก็มารดน้ำดำหัวคุณครูกันอะไรกันหลายอย่างเนี่ยคือแบบโอ้โหทุกอย่างเกิดในตู้ปลานี้หมดเลยนะครับแล้วก็ เด็กๆเนี่ยก็เก่งขึ้นมาได้จากกิจกรรมในตู้ปลานี่แหละเพราะว่าตู้ปลาเนี่ยนึกผมเคยเข้าไปตอนที่แบบ เขาจะอำลาตู้ปลาเก่าที่เขาจัดกิจกรรมพิเศษให้แฟนคลับเข้าไปอยู่ในตู้ปลาถ่ายรูปในตู้ปลาได้เนี่ยแบบ เฮ้ยเราแค่เข้าไปนั่งเฉยๆตรงนั้นน่ะ แล้วมองออกไปอ่ะเราก็ตื่นเต้นแล้วนะแล้วคิดคิดถึงน้องๆนะ ที่แบบเข้ามา เอ่อในตู้ปลา เราแฟนคลับมุงอยู่เต็มไปหมดเลยน้องจะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับมันคือการฝึกเรื่องของการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเรื่องของการพูดการคุยอะไรกัน ต่างๆเต็มไปหมดนะครับทุกอย่างเกิดในตู้ปลาเด็กๆโตได้เพราะตู้ปลานี่แหละโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งรุ่นสอง นะครับแล้วก็ตอนนี้ตู้ปลาก็ย้ายมาเป็นมาอยู่ฝั่ง เอ่อ เอ็ม บี เค ละนะครับก็บรรยากาศอาจจะ เปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ความรักความผูกพันระหว่าง member กับแฟนคลับก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่า กิจกรรมเนี้ยอ่ะอาจจะไม่ได้แบบ ได้คุยกับน้องแบบตรงๆมากมายสักเท่าไหร่แค่น้องอาจจะเดินผ่านเวลา มาตู้ปลาได้โบกมือทักทายกันตอนกลับก็ได้โบกมือทักทายกันอะไรกันแค่นี้ผมว่า มันก็เป็นความ ผมว่ามันยิ่งใหญ่แล้วนะหมายถึงว่าทำให้แบบแฟนคลับได้ชื่นใจที่ได้เจอ member ได้ member ก็ชื่นใจที่ได้เจอแฟนคลับได้เห็นว่า เขายังมีแฟนคลับที่ติดตามอยู่นะผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆและอยากให้ตู้ปลามีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่อยากให้หายไปนะครับอ่ามากันที่กิจกรรมที่สองนะครับขึ้นชื่อว่า forty-eight GROUP อ่าเนี่ย สิ่งที่ ดูเป็นโดดเด่นที่สุดที่วงอื่นก็ทำไม่ได้นะครับก็คือ งานจับมือนะครับงานจับมือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะคือ อ่ะคนไทยเราเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมนี้นะครับอยู่ๆก็ไปจับมือ น้องกับมือผู้หญิงแล้วก็คุยอะไรเงี้ยอันนี้บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมนี้นะครับแต่วัฒนธรรมนี้เนี่ยมัน อย่าไปคิดในเรื่องของการลวนลามน้องอะไรน้องเลยนะครับเพราะว่า โอตะพันสายพันธุ์ดีเนี่ยเขา เขาไม่ได้สนเลยว่าไอการจับมือน้องเนี่ยคือการลวนลามน้องหรืออะไรเขาไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะครับในหัวสมองเนี่ยเขาคือ ตั้งใจจะไปคุยกับน้องตั้งใจไปส่งความรู้สึกดีๆให้แก่น้องนะครับเวลามันมีแค่แปดวินาทีเนี่ยมัน <laughs> กาดก็ยืนอยู่เต็มเนาะทีมงานก็อยู่จะไปลวนลามน้องได้ยังไงแค่คิดประโยคพูดกับน้องก็ตื่นเต้นจะตายอยู่แล้วนะครับส่วนน้องๆเองเขาก็ เฝ้ารองานนี้เช่นกันนะครับเพราะเขาก็อยากคุยกับแฟนคลับแบบ เห็นหน้ากันสัมผัสกันมองตากันสื่อสารกันนะครับนี่เป็นงานที่ผมว่า ตอบโจทย์ทั้ง member ตอบโจทย์ทั้งแฟนคลับได้ดีจริงๆนะครับก็ คิดว่า งานนี้ก็คงมีต่อไปเรื่อยๆนะครับคือเมื่อก่อนยุคแรกๆเนี่ยสามเดือนจัดทีแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่จัดมันทุกเดือนเลยแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมา จัดแบบ ซิงเกิลละครั้งอีกครั้งนะครับก็ รอดูกันนะครับว่าจะมีการปรับรูปแบบอีกไหมแต่ผมว่าณเวลานี้ก็ จับมือแบบซิงเกิลละครั้งผมว่าก็โอเคนะก็ ก็ถือว่า อีนขนาดกำลังพอดีไม่ถี่เกินไปไม่ห่างเกินไปแล้วก็มันก็มีกิจกรรมละอย่างอื่นที่ได้เจอน้องๆอีกมากมายนะครับก็ น่าชื่นชมนะครับก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับมากันที่งานต่อไปนะครับก็ เป็นงานที่ผมว่า Official ก็ประสบความสำเร็จกับงานนี้เช่นกันนะครับ ก็คืองาน High Touch นะครับ งาน High Touch เนี่ยมันมันต่างจากงานจับมือนะครับ งานจับมือคือจับมือ พูดคุยกัน แปด วิใช่ไหมต่อใบ แต่ High Touch เนี่ย หนึ่งใบ ได้แตะมือกัน แตะมือกันเสร็จก็ มีเวลาพูดคุยกันแค่สามวินาทีเท่านั้น แต่ว่ามันมันต่างกันก็คือโอนมอแค่สามวิแต่สามวิเนี่ยคือเราเราคูณหกคูณ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ตัวน้องน้องมาแต่ส่วนใหญ่จะหกใช่ไหมครับ ก็คือจะมี น้อง ก็คือสามวิเสร็จคนนี้ก็ไปต่อไปต่อไปต่อจนครบหกคนนะครับ ก็ ถือว่า คุ้มนะสองร้อยห้าสิบบาทได้เข็มกลัดมาแล้วก็ได้คุยกับน้องจำนวนหกคน แล้วมันก็ไม่ใช่สามวิเป๊ะๆหรอกมันก็มีแถมมีอะไรกัน ผมว่าก็เป็นถือเรื่องคุ้มดี แล้วก็ งาน High Touch เองก็จะมีเรื่องของโรดโชว์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือน้องๆก็จะมาโชว์ แสดงร้องเพลงเต้นเพลงต่างๆ ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่คุ้มค่ากันมากนะครับ แล้วมันมันมันตอบโจทย์จริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้งาน High Touch งานรถโชว์เนี่ยไม่ได้จัดแค่ เดือนละครั้งหรืออะไรเดี๋ยวนี้จัดแทบจะทุกอาทิตย์เลยอะถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็พลาดงานนี้ก็มีโอกาสได้ไปอีกงานหนึ่งได้อะไรก็ได้เจอน้องบ่อยขึ้นนะครับ ก็ถึงบอกว่าไอระยะการจัดงาน จับมือที่ต่อ สามเดือนครั้งเนี่ยไม่ถือว่าห่างไปแล้ว เพราะว่ามันมีงานไฮทัชมาช่วยคั่นอยู่ก็คือ ถ้ามีเวลากันก็ได้เจอน้องบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดสมมติใครพลาดงานจับมือไปก็มาเจอกันที่งานไฮทัชแดนแทนได้นะครับ ก็ตอบโจทย์ทั้ง member แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งแฟนคลับได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็มาที่งานต่อมาก็เป็นงาน อีเวนต์ระดับ big big เลยเช่นกันนะครับ ระดับ big สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คืองาน Two Shot นะครับ ก็งานนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์นั่นแหละนะครับ เพราะว่า อ่า ก็วงเนี่ยก็มีกฎอยู่ว่าห้ามถ่ายรูปคู่กับน้องใช่ไหมครับ แต่ว่า โอ้โห ถ้าตามวงแล้ว เจอน้องข้างนอกขอถ่ายรูปคู่ไม่ได้นี่ผมว่า อ่า มันก็เป็นเรื่องของการเรื่องของสิทธิส่วนตัวบุคคลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมผมก็เข้าใจแหละ แต่ว่า คนที่ตามวงเขาก็อยากจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับน้อง อ่า เพราะฉะนั้น Official เขาก็เลยจัดงาน Two Shot นี้ขึ้นมาเพื่อ ได้มาถ่ายรูปคู่กับน้องแบบเป็นสัดเป็นส่วนไปเลยนะครับ จะได้ไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของน้องนะครับ ก็ จำเขาเรียกอะไรนะ ซื้อบัตร หนึ่งพัน มีซีดี มีอะไรแล้วก็มี อ่าได้บัตร two shot ถ่ายรูปคู่กับน้องด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นงานที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าตัวของน้องเองก็ เต็มที่กับงานนี้อ่ะคือไม่ได้เดินแต่งตัว ธรรมดาปกติ ในชีวิตประจำมาถ่ายอ่ะน้องก็แต่งตัวแบบจัดเต็มอ่ะชุดแบบแฟนซีชุดแบบอะไรที่เราอยากให้น้อง ใส่น้องก็จัดมาอย่างเต็มที่เลยชุดคอสเพย์ชุดแฟนซีชุดนักศึกษาชุดนักเรียนญี่ปุ่นชุดนี่นู่นนี่นั่นน้องจัดมาถ่าย อย่างเต็มที่เลยนะครับ <laughs> พวกเราแฟนคลับหลายคนก็จัดเต็มจัดหนักใส่เต็มถ่ายมาถ่ายรูปกับน้องเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับผมผมผมก็เลยรู้สึกว่ามันโอเป็นงานที่โอเคกว่าที่เราไปเจอน้องข้างนอก แล้วก็น้องอยู่ในสภาพที่ อาจจะไม่ได้พร้อมที่จะถ่ายรูปเราสักเท่าไหร่นัก แล้วเราไปขอถ่ายน้องก็เหมือนการรบกวนน้องนะครับ ก็มาถ่ายกันแบบนี้แหละแบบเต็มที่ กันทั้งสองฝ่ายน่าจะดีกว่านะครับ ก็นี่ก็คืองานหลักๆสี่งานที่ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่ตอบโจทย์ทั้ง member แล้วก็แฟนคลับได้ดีมากๆนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะมีงานอะไรอีกที่ตอบโจทย์ member และแฟนคลับได้ ได้พร้อมกันขนาดนี้อีกนะครับแต่ว่ากันงานต่อๆไปก็แล้วกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ